<laughs> นี่อะไรทำไมเยอะๆอู้
Essen. Mein Essen. Mama hat gekocht.
ยะ
Ja. Ja, was ist das?
What is this?
Mhm.
โอ้กินได้ไหมอ่ะ
Mhm. Gehen Sie.
ชิมหน่อยนะอู้ร้อนจังเลยอ่ะ
Hm. Ja, ja, ja. This is uh, special.
อืมอร่อยจังเลยอ่ะ
Hm. Das kannst du einfach fertig machen.
อืมคุณแม่
Essen.
คุณแม่ทำอะไรเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ Boonlert กินได้เฉพาะอันนี้นะจ๊ะ กินในเด้อเถาเอ้ยอืม
Hey, mein Essen, come on.
เอ๊ะกินหน่อยอยากกินน่ะเนี่ยอร่อยแอนนี่อะไร
Mach, mach auf.
เยอะๆ อืมแซ่บแซ่บเด้นี่อะไรเนาะแน่นแน่นแน่นอ่าฮะ
Rosenkohl. Nee, nee, Wasser.
นี่คือผัก ผักกับหมูเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ
Hm. Rosenkohl.
อืมอันหมูนะ
Hm. Kannst du nicht essen.
อืมอันนั้นแน่นอันนี้คือ
Ne.
Der Liebling Essen ป้าดอีพ่ออีแม่
Allein.
<laughs> กระต่ายตุ๋นกระต่าย
Kartei.
ป้าดอีพ่ออีแม่เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อคุณกระต่ายเดี๋ยวต้องไปหัดเรียนกับคุณย่าแล้วเพราะว่าสามีชอบกินมากเลยนี่
Gin, gin. You can eat, Schatz.
เนี่ย
Mm.
โอ้กระต่ายเยอะๆสี่ขาเลยนะเนี่ย
Mm.
ตุ๋นเปื่อยๆเลยนะคะอันนี้อะไร
Das ist, ähm, ich weiß nicht genau, muss man mal fragen, wie das heißt.
อืมอร่อยมาก
Hm. S.
อันนี้อะไร
Rosenkohl.
อือหือป้าดมื้อนี้เจ้าคือกินข้าวคือลาซ่าเด้
Mm.
<laughs> Are you happy my Schatz? โอ
Viel arbeiten, viel essen, ne?
้ ฮะโอ้ยเจ้าดีน้อมีแม่ย่าแม่เจ้าเฮ็ดกับข้าวให้กินแบบนี้ นี่กระต่ายพี่น้องเอ้ยของโปรดมันแน่นี่ใกล้ถึงไอ้เทศกาลกระต่ายไข่ <laughs> เพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้แบบลูกขอร้อง ลูกอยากกินแม่ย่าก็เฮ็ดมาให้กินนะคะ สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวแท้หมู่เจ้านี่แหมหึ
Mhm. Ja, nimm das.
แต่อันทั้งกลางนี่แซ่บหลายพี่น้อง Boonlert กินได้แค่นี้นะคะ นี่ Boonlert กินได้แค่นี้นอกอย่างอื่น Boonlert ก็กินบ่ได้นะคะ ว้าว Guten Appetit mein Schatz
Danke. Mm.
<laughs> ของโปรดเลยนะเนี่ย How long you not eat this
Oh,
one?
ja.
Three, four months?
Four months.
Four months นะ
Mm. More than about mm.
More than four months ชัด
Four months.
มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย เปื่อยแห้ง
Ganz zart.
ย่า
Weißt du?
โอ้ดีใจเลยค่ะ พี่น้องเห็นสามีเพิ่นได้กินของที่เพิ่นมักกินเนาะค่ะเนาะ
Mm. ทำไม in Thailand no have กระต่าย
มีสิคะ
Mm.
ที่แมคโครมีเยอะๆ
Yeah. But they make in Thailand or they come from somewhere?
ไม่รู้ คุณ Boonlert ไม่ไม่กินกระต่ายก็เลยไม่รู้ค่ะอู้เพิ่นตุ๋นเปื่อยแห้งพี่น้อง เดี๋ยว Boonlert สิไปหาเฮ็ดอันนี้ก่อนกับแม่ย่าเนี่ย แล้วก็ไปขายอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ มีไอเดียที่ดีแฮงเฮ็ดแบบว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งกระต่ายตุ๋นบู๊ยคือสิดีค่ะพี่น้องอีหลี เป็นไอเดียที่ดีนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะแพงไปไหมกระต่ายเนี่ยอยู่นี่เขากินกระต่ายได้พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บโอเคนะจ๊ะ มาให้ดูหอมปากหอมคอนะจ๊ะบ๊ายบายหน่อยที่รัก
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม Bye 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 bye.
<laughs>